เราไปดูกันต่อสำหรับความคืบหน้าคุณผู้ชมคะกับเหตุการณ์ระเบิดวางเพลิงที่ภาคใต้นะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเตรียมขออนุมัติหมายจับหลายหมายทีเดียวค่ะหลักฐานส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ว่าอีกหนึ่งหลักฐานที่สำคัญก็คือเป็น ดี เอ็น เอ ที่ไปเจอในจุดเกิดเหตุนะคะซึ่งคาดว่าถ้านำไปสู่การจับกุมคนร้ายคนนี้ได้ก็น่าจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญนะคะนำไปสู่การขยายผลไปยังเครือข่ายอื่นๆต่อไปด้วย
ครับเพราะว่าเจ้าที่เองก็มองนะครับว่าการก่อเหตุนั้นน่าจะทำเป็นขบวนการด้วยนะครับมีผู้อยู่เบื้องหลังซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ก็สามารถจับผู้ต้องหาได้แล้วหนึ่งคนนะครับก็เป็นผู้ที่ร่วมกันก่อเหตุวางเพลิงที่ห้างเทสโก้โลตัสเป็นชาวเชียงใหม่นะครับชื่อว่านายศักรินทร์คฤหัสถ์นะครับล่าสุดเองทางทหารก็ได้ส่งตัวให้กับเจ้าที่ตำรวจนะครับนำไปดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาตามช่องทางปกติเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนล่าสุดนะครับทางศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมในคดีเดียวกันนะครับก็คือวางเพลิงที่เทสโก้โลตัสอีกสองคนด้วยกันการออกหมายจับนะครับอันนี้เขาก็เป็นไปตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่สามารถบันทึกภาพไว้ได้แต่ตอนนี้คือยังไม่ทราบชื่อนะครับว่าผู้ต้องหานั้นชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ส่วนทางตำรวจนะครับทางพลตำรวจเอกศิวรารังสิพามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการเสนอหลักฐานใหม่นะครับต่อศาลทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด เพื่อขออนุมัติออกหมายจับนายอาหามะ เลงหะนะครับเป็นชาวตำบลเกาะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสหลังไปพบนะครับหลักฐานสำคัญเลยก็คือเป็น ดี เอ็น เอ บนชิ้นส่วนระเบิดที่พบในจังหวัดภูเก็ตปรากฏว่าพอนำ ดี เอ็น เอ ไปตรวจสอบนะครับก็ไปตรงกับการก่อเหตุอีกหลายครั้งที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสทำให้ล่าสุดเองนะครับก็ออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะส่วนที่สุราษฎร์ธานีนะคะกับคดีลอบวางระเบิดสามจุดรวมทั้งการวางเพลิงร้านทวีสินพลาสติกเจ้าหน้าที่เตรียมออกหมายจับผู้ต้องหาสองคนหลักฐานเป็นภาพจากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดนะคะหนึ่งในผู้ต้องหาเป็นผู้ชายสูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสวมหน้ากากอนามัยคาดหน้าสวมแว่นตาสวมหมวกผ้าคล้ายๆกับหมวกไหมพรมเพื่อที่จะบังหน้าอีกชั้นหนึ่งนะคะก็เห็นภาพออกมาชัดเจนเตรียมออกหมายจับกันแล้วเรื่องนี้ทางผบตรก็บอกนะคะบอกว่าทีมสอบสวนชุดใหญ่นี้ลงพื้นที่ไปเลยคืบหน้ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะก็กำชับมานะคะบอกว่าต้องตามจับกุมเอาคนคนที่ผิดเนี่ยจับกุมกันทั้งขบวนการแต่ว่าบางอย่างอาจจะมีข้อจำกัดทั้งเรื่องของกระบวนการมีข้อจำกัดเรื่องของเวลายืนยันนะคะว่าทำเต็มที่แต่บางอย่างรีบไม่ได้ต้องทำให้รอบคอบค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับจากชาวบ้านในพื้นที่นะครับหากพบเบาะแสนี่ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ